ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ถ้าเจอโฆษณากรุณาอย่าเพิ่งกดข้ามดูสักนิดหนึ่ง สำหรับสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่องทุ่งลุยลาย บริษัทผู้สร้างสันติสุชาภาพยนตร์เสนอภาพยนตร์บู๊ยิ่งใหญ่ไม่มีเรื่องใดเทียบในรอบ 2521 ทุ่งลุยลาย ชุมแพภาค 2 70 มม.เสียงเสือลาวรอบทิศนำแสดงโดยสมบัติมีธนี นาถภูวนัยจักรมหาชัยปิยมาศมุญยกุลธัญรัตน์โลหานันท์แสงระวีบุญแสง ดามดัสกรยุทธยาสุขดำรงพิภพผู้พิญโย อนันต์สัมมาทรัพย์ลัคนานุงเยาว์อดินันท์สิงห์หิรัญและนักบู๊แห่งประเทศไทยรักอภิชาติ กำกับการแสดงและอำนวยการสร้างโดยวิสันสันติสุชา เป็นภาพยนตร์ 35 มม.เพื่อเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ในปีพ.ศ. 2521 สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องทุ่งลุยลายเป็นรอยต่อของภาพยนตร์ไทยเรื่องชุมแพภาคแรกซึ่งตัวแสดงอย่างเพิกชุมแพผู้กองชัยโย ร้อยตำรวจโทหญิงแววดาวหรือดวงพรก็ยังอยู่ในภาคนี้ สำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด 7 นิ้ว เป็นลาเบลสีเหลือง พิมพ์ตาสันติสุชาภาพยนตร์ แผ่น 7 นิ้วนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อจำหน่ายแต่ประการใด แต่จะทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ สำหรับหน้าที่ 1 เป็นเพลงไตเติ้ลจากภาพยนตร์เรื่องทุ่งลุยลาย ขับร้องโดยสันติลุนเพ สำหรับอีกด้านหนึ่งเป็นโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องทุ่งลุยลายเป็นบทเพลงใช้สำหรับเปิดประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ ในหน้าเพลงโฆษณานี้จะเป็นเพลงโฆษณาทุ่งลุยลายทั้งสองร่องเสียง สำหรับสปอตจะเป็นเช่นไรเราลองมารับฟังรับชมกันดูกับโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องทุ่งลุยลายกับเสียงร้องของคุณสันติลุนเพ
Cinemaya Cinemaya Studio.
ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย หนังฟอร์มใหญ่ปีนี้ ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย มันเหนือกว่าชุมแพ สมบัติพบปิยมาศ นาฏพบธัญรัตน์ จักรมหาชัยพบแสงระวี ดามลักษณ์วิทยาอนันต์ อดินันท์พิภพก็มี ดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลาย ดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย
Cinemaya Studio.
ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ภาคสองต่อจากชุมแพ ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ชุมแพเคยไว้ลาย ปืนหมัดมีดไม่ต้องพูด ครบสูตรเข้มมันเหลือหลาย วิสันขอรับประกัน บทประพันธ์ศักดิ์สุริยา ต้องไว้ลายในทุ่งลุยลาย ดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลาย ดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย หนังฟอร์มใหญ่ปีนี้ ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย มันเหนือกว่าชุมแพ
Cinemaya Studio.
พบปิยมาศ นาฏพบธัญรัตน์ จักรมหาชัยพบแสงระวี ดามลักษณ์วิทยาอนันต์ อดินันท์พิภพก็มี ดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลาย ดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ภาคสองต่อจากชุมแพ ทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลาย ชุมแพเคยไว้ลาย ปืนหมัดมีดไม่ต้อง
Studio.
ครบสูตรเข้มมันเหลือหลาย วิสันขอรับประกัน บทประพันธ์ศักดิ์สุริยา ต้องไว้ลายในทุ่งลุยลาย ดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลาย ดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลายทุ่งลุยลายหนังฟอร์มใหญ่ปีนี้ ทุ่งลุยลายทุ่งลุยลายมันเหนือกว่าชุมแพ
Cinemaya Studio.
สมบัติพบปิยมาศนาถพบธัญรัตน์ จากมหาชัยพบแสงระวี ดามลักวิทยาอนันต์ อดินันทิภพก็มี ดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลายดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย ทุ่งลุยลายทุ่งลุยลายภาคสองต่อจากชุมแพ ทุ่งลุยลายทุ่งลุยลายชุมแพเคยไว้ลาย
Cinemaya Studio.
ปืนหมัดมีดไม่ต้องพูด ครบสูตรเข้มมันเหลือหลายวิสันขอรับประกัน บทประพันธ์ศักดิ์สุริยาต้องไว้ลายในทุ่งลุยลายดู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  หนังดีต้องทุ่งลุยลายดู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  หนังมันต้องทุ่งลุยลาย
และนี่คือเพลงโฆษณาหนังไทย เรื่องทุ่งลุยลาย เป็นภาคต่อจากเรื่องชุมแพ โดยสันติสุชาภาพยนตร์ และบันทึกเสียงมาในระบบ 70 มม.เสียงเสลาวรอบทิศ ได้นำแสดงโดยสมบัติเมธานี นาถภูวนัย จักรมหาชัย ปิยมาศมูลยกุล ธัญรัตน์โลหานันท์ วิสันสันติสุชากำกับการแสดงและอำนวยการสร้าง ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้รับชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ